เรื่องราวของอาทิตย์ริวหรืออาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัตน์อดีตพระเอกหน้าใสยุค เก้าสิบ สร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก จากกรณีที่เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตในตอนนี้ ผ่านพิธีกรดังอย่างบอยวันบันเทิง โดยระบุว่าตอนนี้ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัว หาเงินเลี้ยงชีพด้วยการขายของทั้งป่วยเป็นไบโพลาร์ซึ่งใช้ระยะเวลาในการรักษากว่า สิบ ปี และความสุขในชีวิตได้หายไปกว่า สิบห้า ปี แต่ล่าสุดค่ะนักแสดงรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างนิกกี้พิ้มได้ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก นิกกี้พิ้มซึ่งมีข้อความระบุว่าใครมี contact ของอาทิตย์ริวรบกวนแจ้งผมด้วย ผมจะหางานให้เขาและอยากช่วยเหลือเขา ฝากข้อความทาง inbox ได้เลยนะครับ หลายคนที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวก็ต่างเข้ามาชื่นชมและร่วมส่งกำลังใจให้กับอาทิตย์ริวอย่างล้นหลาม